วันนี้รู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปไงบ้างคะคุณผึ้ง
ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะเพราะว่าเอ่ออาการจริงๆที่มาหาคุณหมอเนี่ยอาการหลักๆที่เพิ่งเป็นก็คือจะปวดหัว แล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบพอดีดูคลิปของคุณหมออะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะลองมาดูว่าแบบเอ้ยฝังเข็มแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเออมันช่วยเรื่องแบบสุขภาพร่างกายแล้วมันทำให้แบบสวยขึ้นให้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบสนใจอยากจะลองมาดู
จุดที่สนใจคือสุขภาพด้วย
ค่ะ สุขภาพตอนแรกสนใจจุด
แล้วแล้วผู้หญิงเรานี่คือ
ใช่คือจุดที่สนใจคือ
<laughs> มันสวยยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อยากจะให้สุขภาพก่อนแล้วก็แบบเออถ้าเกิดมันสวยขึ้นได้ด้วยก็มันก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาการที่เราเป็นนะคะในเรื่องของปวดศีรษะอันนี้เป็นรุนแรงขนาดไหนคะคุณผึ้ง
คือมันจะไม่ได้เป็นลักษณะรุนแรงแต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนทำให้รำคาญมากกว่าคือจะจริงๆเป็นตั้งแต่เด็กๆมาแล้วอะค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นมาแบบ เออเพิ่งเป็นหรืออะไรคือมันจะมีอาการอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนแบบเหมือนปวดหัวบ่อยอะไรเงี้ย
อ๋อตั้งแต่เด็กนี่คือตอนอายุเท่าไหร่ที่เราเริ่มเป็น
อะไรนิดๆนึงก็ปวดหัวใช่ ก็ตั้งแต่เริ่มจำความได้ก็คือแบบถ้าเกิดแบบอ่านอนดึกนิดนึงหรืออะไรนิดนึงอ่ะเช้ามาก็จะมึนๆมันก็จะเป็นลักษณะของอาการแบบมึนๆไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่าปวดหัวแรงหรืออะไรก็เราก็ยังใช้ชีวิตประจำวันอะไรได้ปกติแต่มันจะละ
คืออยู่กับมันทุกวันจนชินเริ่มชินแล้วแต่เป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก
ใช่ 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 ก็นานค่ะ
นะคะเกินเกินสามสิบปีไหมคะคุณผึ้งที่ที่เป็น
ก็น่า ก็น่าจะเกินนั่นคือเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะอืม
อืมแล้วเราดูแลตัวเองยังไงเกี่ยวกับเรื่องอาการนี้คะ
ก็จริงๆไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองอะไรไงคือรู้สึกว่ามันก็เป็นชินกับตรงนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็ เอ่อดูแลปกติอะไรเงี้ยถ้าเกิด
ค่ะ
อ่ามึนมากหรืออะไรมากก็อาจจะแบบอ่ามีไปนวดผ่อนคลายมีไปสปาไปอะไรบ้างอะไรลักษณะนั้นมากกว่า
แล้วส่วนใหญ่มันจะอาการมันจะเกิดขึ้นตอนไหนอะคะคุณผึ้ง
ส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเป็นช่วงแบบพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อก็คือมีอะไรมากระตุ้นนิดนึง
ใช่
เราก็จะมีอาการอีกแล้วมีอาการอีกแล้วนะคะเป็นแทบทุกวันเลยไหม
ใช่ ใช่ ก็เป็นแทบทุกวัน
เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ
เรื่อย
<laughs> มันมันมันมีผลต่อเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันไหมคะถึงมันจะไม่ได้หนัก
ๆก็ มีบ้างถ้าถ้าเกิดว่าวันไหนที่แบบปวดมากๆอะไรเงี้ยก็จะแบบ
แต่มันบ่อย
จะกลับไปนอนละแบบไม่อยากทำอะไรละอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็มีผลในชีวิตเราเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ก็ก็มีผล ใช่
นะคะแล้วมีปัญหาอื่นอีกไหมคะคุณผึ้งที่ที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราผิดปกติ
นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คือไม่ค่อยไม่ค่อยแบบมีปัญหาสุขภาพอะไรมากเท่าไหร่แล้วแต่จะมีปัญหาอีกอันหนึงของตัวเองก็คือเออจะมีคอเลสเตอรอลสูงก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะคอเลสเตอรอลสูงแล้วมันทำให้ปวดหัวด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นผลต่อกันหมดนะพึ่ง
อืม
ก็คือว่าถ้าร่างกายเรามันมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันมีปัญหาแล้วเราปล่อยระยะเวลาเอาไว้มันจะไปดึงส่วนที่เหลือให้ค่อยๆทรุดลงไปตามๆกัน
อืม อืม
ถ้าอย่างเคสของคุณผึ้งถ้าปล่อยไว้อะ มันก็จะมีอาการมากขึ้นเรื้อรังต่อไป
อืม
แต่ว่ามันเป็นแนวคิดใหม่ที่ที่คุณผึ้งเปิดใจในเรื่องของนวัตกรรมการฝังเข็มแบบนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากฝังเข็ม
ก็ดีนะคะตอนเข็มแรกเข็มที่สองเนี่ยยังก็ยังแบบรู้สึกไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่พอหลังจากผ่านเข็มที่สามไปเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้น ปวดหัวเนี่ยคืออาการมันก็เหมือนบรรเทาลงอ่ะ
เยอะไหมอะ
อืม
มัน
เยอะไหม
พอสมควรเลยค่ะแบบก็กว่าครึ่งอ่ะ
อืม สักกี่เปอร์เซ็นต์บอก
ก็ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แต่อาการนี้เป็นอาการที่เราเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
อืม ใช่
เป็นมานานเลยนะ
ค่ะ
แล้วแปลกใจไหมที่มาฝังเข็ม
เป็นมากี่ปีนะบอก
คือเป็นมานานเป็นมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือแบบเออ
ประมาณสักกี่ปี
เวลา จำไม่ได้อะค่ะคือเป็น
เป็นสิบสิบ
<laughs> เป็นมานานมาก
อยู่อยู่มานานเป็นเพื่อนกัน
ใช่
แล้วด้วยหน้าที่การงานที่
อืม
เหนื่อยด้วยเครียดด้วย
ใช่แล้วพอทำงานเราทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ต้องมองแต่คอมพิวเตอร์แล้วก็แบบเอออ่าช่วงไหนแบบ มีงานเครียดๆอะไรเงี้ยก็จะมันก็อาการมันก็จะแบบใช่
เป็นมาก
ตอนนี้ก็คือมันดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเยอะ
อืมรู้สึก happy กับชีวิตมากขึ้นไหมคะ
ก็ดีค่ะดีดีเลยอะ
อืม
แล้วระหว่างก่อนที่จะมาฝังเข็มกับคุณหมอระหว่างที่เพิ่งทำงานอย่างนี้เนี่ยเพิ่งมีตัวช่วยของคุณหมอด้วยใช่ไหม
มีค่ะก็หมอเขาแนะนำให้ใช้เขาเรียกปู่หั่ง
มีอะไรบ้างบอก
ก็จะมีเป็นแบบเป็นหลอดแก้วอันเนี้ย
อืมเป็นสุญญากาศเนาะ
แล้วก็เป็นเออเป็นสุญญากาศมันก็จะมีตัว
ใช้ยากไหมเอ่ย
ไม่ยากค่ะมันก็จะมีตัวตัวเนี้ยเป็นทำให้มันเราเอาตัวเนี้ยไปติดที่ผิวเราแล้ว
เป็นอะไรเกิด
อืม
จ้ะ
ก็เอาอันเนี้ย เสียบเข้าไปแล้วก็ทำให้มันเป็นสุญญากาศขึ้นมาเนื้อมันก็จะแบบนูนๆขึ้นมา
เจ็บปะเจ็บมากไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ของผึ้งของผึ้งทำตำแหน่งตรงส่วนไหนบ้าง
คือจริงๆอ่ะอาการที่ปวดจะมีคือพวกออฟฟิศซินโดรมมันก็จะมีปวดส่วนใหญ่จะเป็นคอบ่าไหล่
ก็คือเรานั่งทำงานนานๆ
แต่ว่า <laughs> ใช่
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าคือด้วยความที่คอบ่าไหล่มันอาจจะทำยากเลยเราต้องมาทำข้างหน้าเพิ่งจะทำพอดีเพิ่งมีปวดเท้าด้วยก็จะใช้ที่เท้าแล้วก็ใช้ที่ตรง
จ้ะ
ตรงท้อง
ท้องเพราะว่าตรงข้างหน้าเนี่ยมันทำง่ายข้างหลังเนี่ยทำได้ช่วงแรกๆแต่หลังๆก็เริ่มขี้เกียจแล้วก็อาจจะไม่ค่อย
ค่ะ อืม
ได้ทำเท่าไหร่
ทำที่เท้าแล้วเป็นไงบ้างอาการ
ก็ดีค่ะอาการก็ดีขึ้น
อืม
มันก็ช่วยเรื่องปวด
อันนี้ก็คือคุณหมอแนะนำเหมือนเป็นการฝังเข็มได้ด้วยตัวเองโดยที่เราเจ็บไหมถามว่าทำทำเครื่องนี้
ใช่ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยค่ะ
เสียเวลาในการใช้ชีวิตมากไหมคะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแบบนี้
ไม่ค่ะเพราะว่ามันจะทำตอนเราอยู่บนเตียงอะตอนนอนก่อนนอนปุ๊บก็
อืม ตอนที่
ปกติก็จะอ่านหนังสือนิดนึงหรือว่าดู Facebook อะไรเงี้ยก็ก่อนจะดูก็เอาปูหั่งเนี่ยมาทำเสร็จให้เสร็จก่อนแล้วก็ดู
ค่ะ
Facebook ไปอ่าน Facebook เล่นไลน์ไปอะไรเงี้ยสัก
อืม
ไม่เกินห้านาที
ก็เอาออก
สิบนาทีก็ออกอืม
เกี่ยวกับเรื่องอาการชาของเราอะค่ะคุณผึ้งเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ชามันก็ดีขึ้นแต่ว่าคือมันก็ยังมีอาการอะไรอยู่บ้างเรื่องชาเรื่องปวดหลังเนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้หายไปซะทีเดียว อ่าฮะ
ดีขึ้นประมาณไหนคะ
แต่ก็ดีขึ้นหน่อยนึงอะค่ะดีขึ้น
เรื่อย
เออเรื่อยๆมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้เห็นชัดเท่าปวดหัวเท่าเรื่องปวดหัว
รู้เห็นปวดศีรษะนี่เห็นอย่างชัดเจน
ใช่
นะคะ
อืม
แล้วในเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นในเรื่องของผิวพรรณเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ ดูดีขึ้นก็ดูสดใสขึ้นผิวที่เมื่อก่อนแห้งๆเนี่ยมันก็จะแบบดูชุ่มชื้นขึ้น ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เรามีวิธีการดูแลรักษาสุขภาพหรือว่าผิวพรรณเรายังไงบ้างคะ
ก็ปกติก็จะอาจจะมีไปหาหมอบ้างทำแบบหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆทำหน้านี่ทำอะไรมาบ้างคะ
อืม
เออก็เขาจะเรียกอะไรนะไอออนโตหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ไอออนโต ทำบ่อยไหม
ไม่ไม่บ่อยค่ะก็อาจจะแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของพึ่งเคยรักษาผิวหน้าด้วย
แต่รักษาเพราะว่าคือช่วงประมาณสักสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะจะมีปัญหาเรื่องเป็นสิวคือเป็นสิวเต็มหน้าเลย
เยอะไหมคุณ หรอ
เป็นหน้าเต็มหน้าเลยแล้วก็
แล้วคุณหมอเขาบอกว่าสาเหตุมันมาจากไหนอะค่ะ
คือเขาก็บอกว่ามันก็มีหลายสาเหตุเอ่ออาจจะ อาจจะแพ้หรือด้วยอายุหรือว่าฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อายุนี่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้สี่สิบ
เหรอแล้วเป็นมันเป็นมานานไหมสำหรับสิวอะค่ะ
อืม
ก็เป็นตอนนั้นประมาณสักเกือบเกือบปี อืม
มันเป็นเต็มหน้าเลยเหรอคะ
เต็มแล้วค่ะ ขึ้นมาเต็มเลย
การรักษาตอนนั้นก็คือยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็คือตอนแรกก็รักษาเองก่อนแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อย work ก็เลยต้องไปหาคุณหมอ
ค่ะ
แล้วคุณหมอรักษาด้วยวิธีการอะไรคะ
อืม
ก็มีให้แบบเป็นแป้งน้ำทาหน้าแล้วก็มีเอ่อตัวโรแอคคูเทนให้ทาน
ทานอยู่นานไหมคะคุณ
ก็คือเป็นยา
ประมาณทานสักประมาณสักห้าหกเดือน ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็หายหมดอะ <laughs> คือตอนนั้นก็คือเหมือนตัวยามันก็จะช่วยให้หน้าแห้งอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ผิวหน้ามันจะแห้งแห้งมาก
แต่หน้ามันจะแห้งมากคือมันจะเป็นขุยๆ
อืม
หน้ามันจะเป็นขุยคือหลังจากที่สิวหายแล้วเนี่ยก็หน้ามันจะเป็นขุยมันจะเพราะมันจะแห้งมาก
ก็คือผลผลดีของ Roaccutane ก็คือช่วยในเรื่องของสิว
ช่วยรักษาสิว
ช่วย
แต่
ใช่
รักษาสิวแต่ได้กลับมาคือหน้าจะแห้งมาก
ว่า ผล
ใช่หน้าจะแห้งไปหมด
ผลผลข้างเคียงก็ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแรง
ค่ะ
นะคะแต่เปรียบเทียบกับการฝังเข็มแบบนี้ค่ะคุณผึ้งที่เรามาดูแลสุขภาพ นะคะอันนี้คุณหมอได้ใช้ยาได้ใช้อะไร กับทางคุณผึ้งไหม
ก็ ไม่มีคือยาเนี่ยก็จะ มียากิน
มีตัวไหนบ้างนะของพึ่งเป็นวิตามิน
มี วิตามินรวม
ก็คือของเราไม่ไม่ได้ใช้ยาแต่จะเป็นวิตามินปรับสมดุลนะคะที่ที่เหมาะกับคนไข้นะคะแล้วก็จะใช้ฝังเข็มบูรณาการร่างกายนำนะคะ
อืม ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพที่เราสัมผัสได้แล้วในเรื่องของผิวพรรณเป็นยังไงบ้างชัดเจนอะไรขนาดไหน
สุขภาพชัดเจนก็น่าจะเป็นเรื่องปวดหัวเนี่ยแหละ
ค่ะ
อันนี้จะเห็นชัด
แล้วมันทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นไหม
หน่อย ก็ดีค่ะดีก็ดีขึ้นเยอะ
แล้วผิวหน้าเราจะจากที่หน้าแห้งๆตอนที่ใช้ Roaccutane แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มมันละค่ะ
อ่า เริ่มกลับมาใสแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ผิวหน้าเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากฝังเข็ม
อ
ที่เราสัมผัสืได้ในตอนที่เราล้างหน้าหรือมองกระจกอย่างเงี้ยค่ะ
ม มันก็ดูนุ่มขึ้นเนียนขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วรูปร่างรูปหน้าอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ยังมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะว่ามันเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าสำหรับรูปหน้า
ค่ะ
คุณหมอไม่ได้ยุ่งที่หน้าเลยใช่ไหมคะไม่มีด้วย
ไม่มี
แต่ในเรื่องของผิวที่มันออกมาจากสุขภาพของเรา
ไม่มี
ก็คือจากธรรมชาติของสุขภาพเลยนะคะ
อืม อืม
ให้พูดนะคะ ความประทับใจของการฝังเข็มที่เนี่ยค่ะ คุณผึ้งว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ฝังไปแล้วก็ รู้สึกดีเรื่องสุขภาพ นะคะก็คืออย่างอาการเรื่องปวดหัวที่เราเป็นมาค่อนข้างนานเนี่ยคือฝังไปแค่สามเข็มก็มันก็ดีขึ้น
สามครั้ง ก็คือวันนี้เป็นครั้งที่สี่
ใช่สามครั้ง <laughs> สามครั้ง
<laughs> นะคะ
ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
อืม ในเวลาสามครั้งนี้ผ่านไปประมาณกี่วัน
ก็สามประมาณสามอาทิตย์สามสี่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วหมอไม่
อืมอ่าสาม
ยี่สิบยี่สิบ
อยู่
ยี่สิบ
กว่าวัน
ยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดวันประมาณนี้พอใจไหมพึ่ง
อืม ประมาณประมาณนั้น ดีค่ะ
คุ้มไหม
ก็คุ้ม
อืม
ในฐานะของคนรุ่นใหม่อะค่ะนะคะ
ปู่ห้างใช้ได้
ที่มีปัญหาสุขภาพแต่ว่ายังไม่ได้เยอะมากนะคะ เราลองพูดในฐานะคนรุ่นใหม่นิดนึงว่าสุขภาพของเรามันสำคัญขนาดไหน
คือจริงๆจะบอกว่าถ้าเราปล่อยให้สุขภาพมันแย่ไปก่อนแล้วค่อยมารักษามันก็จะยากขึ้นอีกนิดนึงคือถ้าเกิดเรายังไม่เป็นมากเนี่ยเราก็เราแบบมาดูแลตัวเราเองก่อนป้องกันเหมือนที่เขาบอกป้องกันไว้มันก็ดีกว่าแก้ไขทีหลัง มันก็น่าจะดูแลได้ง่ายกว่าฟื้นฟูสุขภาพได้เร็วกว่า
ให้พูดถึงคนที่ส่วนใหญ่คนไทยเขาจะเป็นเยอะก่อน หรือรออายุมากๆเป็นเยอะๆเราค่อยมาดูแลตัวเองทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ จริงๆ <laughs> อย่างนั้นมันจะทำให้แบบว่า คอสเคสอะไรก็จะแบบแพงขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็มันคือถ้าเกิด เอ่อเราดูแลได้ก่อนโดยที่เรายังไม่เป็นหนักอะมันก็จะมันก็ดีอะไรอย่างอย่างนั้นอาจจะดีกว่า
ต้องรอให้เก็บเงินได้เยอะๆ หรือมีเวลาเยอะๆไหมคะ การฝังเข็มของเรา
ก็เงินก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ เอ่อ พูดถึงคอสจริงๆก็มันก็พอพอสมควรนะนะคะระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า
ค่ะ
คือถ้าเทียบกับว่าถ้าเราเป็นไปแล้วแล้วเราต้องไปรักษาเลยบางทีมันอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่านั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดว่า ยังไม่เป็นมากอ่ะมาก่อนก็ดีกว่า
แสดงว่ามั่นใจว่าการรักษาตรงนี้มันช่วยให้เราคุ้ม ไม่ต้อง
คิดว่านะ
ไม่ต้องไปเสียเยอะๆในอนาคต
คิดว่านะคะใช่
นะคะ
อือฮึ
อยากจะให้น้องผึ้งช่วยบอกกับคนดูว่าผึ้งใช้ปู่ห้างของคุณหมอเนี่ยผึ้งใช้ยังไงบ้าง
ก็ปกติเพิ่งจะใช้ช่วงกลางคืนกลางคืนก็แบบ อ่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือแบบอ่าตอนก่อนนอนบางทีเราจะอ่านหนังสืออ่านอะไรแล้วก็แบบหยิบขึ้นมาแล้วก็ ทำที่เท้าเพราะเพิ่งปวดเท้าเพิ่งจะทำที่เท้าแล้วก็ตรง
ทำทุกวันเลยไหมพี่
ก็แทบจะทุกวันเลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็เออตรงที่ท้องเพราะมันทำง่ายคราวนี้เนี่ยถ้า
ท้องเพิ่งมีอาการอะไรหรือเปล่า
คือ หน้าท้องเยอะแค่นั้นเอง
อ๋อ
<laughs> ไม่ได้มีอะไรก็แบบเสียบๆเข้าไป
อืมอยากได้ความกระชับอืม
แล้ว ใช่แล้วก็ช่วงเช้าบางทีคือตอนเช้าเนี่ยก็จะมีเล่นโยคะด้วยก็หลังจากที่เราเล่นโยคะคลายกล้ามเนื้ออะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยปกติโยคะเราก็จะมีท่าสุดท้ายคือท่าศพ ก็จะเป็นท่า
ถ้าส่งนี่มันเป็นยังไงพี่
ก็นอนเฉยๆเลยค่ะ
นอน
ค่ะจ้ะ
นอนเฉยๆนอนหงายธรรมดาแล้วก็สบายๆคือก่อนเพิ่งจะนอนหงายทำท่าศพเนี่ยเพิ่งเอาปูหั่งเนี่ยมาเสียบที่เท้ากันสองอันแล้วก็นอนไปห้านาทีเสร็จปุ๊บก็
หงาย จ้ะสบายสบาย
เสร็จ
เอาออก
ก็มันก็จะช่วยผ่อนคลาย
โยคะเสร็จพอดี
ใช่เสร็จพอดีจบพอดี
มันไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันเรามากใช่ไหมยิ่งใช้ยิ่งดี
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ก็ดีค่ะ
อืม
อ่าฮะ
แล้วเพิ่งเคยใช้อย่างนี้ที่อื่นมาก่อนไหม
ไม่เพิ่งเคยเห็นอันเนี้ยค่ะปกติส่วนใหญ่ถ้าไปนวดเราก็จะเห็นแค่เขาทำอะไรนะเขาทำเขาเรียกกัวซา
อ่าอ่า
เขาจะขูดขูดแต่เห็นพี่เขาอธิบายว่าแบบเออมันจริงๆมันก็ลักษณะเดียวกันกับกัวซาคือพอทำไปปุ๊บเนี่ยพอเราแบบดูดดูดมันขึ้นมาเนื้อเราจะปูดปูดขึ้นมาเป็นกลมๆตามตามอีอีกระบอกเนี่ยนะคะ
มันเป็นสุญญากาศใช่
อ่า
ใช่มันเป็น
ตัวครอบ
ใช่
สุญญากาศแล้วก็
แก้ว
แล้วก็พอสมมติว่าถ้าเกิดอาการตรงไหนที่เราเป็นเยอะๆเนี่ยเวลาเราปลด อ่าไอตุ่มมันออกปุ๊บเอาออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแดงๆหน่อยซึ่งมันจะคล้ายๆลักษณะเดียวกันเลยกับกัวซา
อืม
สีมันก็จะเข้ม
สีมันใช่สีมันก็จะเข้มแต่ตรงไหนที่อาการไม่เยอะมันก็จะไม่เป็นรอยแดง
แต่ว่ามันจะดูดได้ลึกกว่าในตัวของครอบแก้วเพราะมันเป็นสุญญากาศนะคะอันนี้ที่มันต่างจากกัวซา
อ่ะค่ะ อืม อืม
ในฐานะที่คุณเพิ่งเป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะมองความสำคัญของสุขภาพว่ายังไงบ้าง
ก็จริงๆก็เออทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่าสุขภาพดีก็ทำให้เรามีเอ่อมีแรงทำงานเอ่อทำอะไรหน้าที่ในชีวิตประจำวันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าอ่ะเราไม่สบายเนี่ยคือหนึ่งคืออ่ะคุณต้องหยุดงานละไปหาหมอก็ต้องไปเสียเงินรักษาอีกเอ่อก็เลยว่าคิดว่ารักษาสุขภาพไว้ให้ดีเนี่ยก็ดีกว่าค่ะ
เพิ่งเพิ่งคิดว่าการที่เราไม่มีอาการเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องสุขภาพดีไหม การที่เราไม่มีอาการอ่ะ
ไม่มีอาการหมายถึงไม่ป่วยไม่ไข้ไม่อะไรเงี้ยเหรอคะ
เรายังไม่มีโรค คุณคิดว่าคนคนนั้นนี่ถือว่าสุขภาพดีหรือเปล่า
ก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเขาสุขภาพดีหรือเปล่าเพียงแต่ว่าคือหรือเขาอาจจะกำลังเป็นอะไรอยู่หรือเปล่าแต่คืออาการมันยังไม่ออกอะไรเงี้ยใช่
แต่เขายังไม่รู้ตัวอืมตรงนั้นนี่น่ากลัวกว่าไหมคะ
ก็น่ากลัวกว่าเพราะว่าจริงๆคนที่มีอาการมันก็จะรู้เลยว่า
เป็นอะไร
เป็นอะไรอะไรเงี้ยอืม
อย่างอย่างอย่างณปัจจุบันเนี้ยโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากมันพัฒนาความรุนแรงและความเฉียบพลันมากขึ้น
อือฮึ
ซึ่งคิดว่าการถ้าเราดูแลตัวเองดีๆอย่างเงี้ยมันมันมันสามารถที่จะช่วยชีวิตเราได้ไหม
มันก็ ใช่มันก็ช่วยบรรเทาอะอย่างน้อยคือแทนที่เราจะเป็นหนักเราก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเบาขึ้นอะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้เป็น ไปจนถึงขั้นที่รุนแรงมากหรืออะไรเงี้ยมันก็มันก็ช่วย อือฮึ
คิดว่าสุขภาพที่ดีนี่คือมันช่วยทำให้ป้องกันอะไรได้หลาย ๆ อย่างไหมคะ
ใช่ค่ะก็ป้องกัน
เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเสียเวลาด้วยเสียเงินด้วยในการทำงานในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
ถ้าคิดถึงคลินิกนายแพทย์พงศธรนะคะเราให้คุณผึ้งพูดคำอะไรก็ได้สั้นๆหนึ่งคำนะคะคุณผึ้งจะพูดว่าอะไรคะ
ใช่ อ๋อเอาเป็นเอ่อสวยใสสุขภาพดีแล้วกันค่ะ
คำนี้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ